มันบ่คอกซะบ่
ไม่เห็นอันไอ้ดูสูวะไอ้ได้แบบอย่างนี้
จิ้วปลาขี้เดือด
มาพี่น้อง
ในตำหุ่ง
ปลาขาวอีกกระปูน้อยไตกำลังใส่พอดีเลยใส่กับตำถั่ว โรยบักพริกใส่มันก่อน ไตหนีมันก่อน มามาพี่น้อง ปลาขาว อีกระปูแกะกันแกะกัน โอ้ ไตหนีไปเลย ไตงอมงอมอยู่เลย ใส่ใส่เบ็ดพอดีพี่น้องครับ อืมอืม อืม อืม อืม
ท่านแม่นนั่น คลิปอันที่ อุ้มยิ้มตีกันอยู่นะกูได้เป็นคลิปเลี้ยวแล้วได้เงินใน YouTube แล้ว
อืม
โอ้เข้าคันคัก
อืมอืมตัวใหญ่กว่านี้มันแข็งเนาะ ปลาขาว ปลาขอน
หาหาจะลูก
อืม
พูดมาบ่
ปลาขาว ไม่เกี่ยวของอ่ะ
คนยอมหมวก
อืม ผมเขียมลำ
กลมหมวกรอดไปรอดไปว่าจะเป็นข้าวว่าจะเป็นจาน เป็นจานไปเป็นตะนงอีกคืนตะนงแกหัวใจว่าตาย
มันมึงแล่นมาหยังกันเนาะ เอ้าเจ้าคือจื้อได้ไว้เนี่ย
ไปมาเอา
หาได้เป็น
มาเขา
อืม
มากินข้าวแดง
ตกคู่ไปยังคู่
อ่ะ กินข้าวแล้วค่อยไปเข้าเขาค่อยเดี๋ยวเราค่อยไปดีแล้ว
ไม่ยัง
ปลาขี้เดือดหน่อย
ต้องถูกหวยได้หรือแล้ว
ให้
สด
เยอะแยะปลูกนี่วะ
บ่ทันใหญ่คุณอยู่
มันในสิ บอกที่เราไม่มันในติดอย่างขั้นแรกมันเครื่องมืออยู่ มันต้องไปใส่ดีหอยใส่ดีก็ใส่หอยเครื่องมือ
เด้ยำว่า พูดละเขาก็ไปไถหมูแรงพูดละเขาจะไปไถให้ มันขึ้นเสียงรถของรถผู้ใดก็เอาอย่างมา
ว่ามันทุกอย่าง
แม่นบ่
เห็นผู้ภาษาเรื่องไทย
เสียงมันเสียงกวาดนะ
เลย
ไปให้
เลยตู้เย็นตัว
ไถฟังมุมมุม
ใครคือผู้อ่อย
อืม
มึงกินข้าวแล้วบ่ปัง
ฮะ
มึงกินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินอยู่ไส
ผมชี้ถอยดิ
เฮ้ย
กินแล้วก็ดีแล้ว
ผมนำ
ว่าจะไปจ่ายแล้วพี่ยังดีวะไม่จ่ายก็เต้ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวไปดีฟองมึง
มันโตเลยมึงจะตาย
เอื้อนอ่านคำมาแบกไม่ซอยกูแบกมากูแบกบ่ขึ้น
เอาลงโหลลงหลวดมาหยังบักกันนี่
ไม่คนจะเนี่ย น้องเจ้าจำได้เหรอ
โอ้ยจะไปได้มึงยังนะคุณเนี่ย
แดงตำ
ไม่หมดป้า กวกพวกมาแบบนี้เอาบักกันนี่มาหยังนี่วะ
อืมทำเนี่ยเนี่ย หอมปากหอมคอนั่นแหละ ปลาซิวเอ้ยปลาขี้เหลือ
ไม่ได้
กับปลาขาว
ไปมั่งออกบานนี่มั่งยากครับ
คุยให้กับตำ
จะไปใส่ไปใส่หน้าหอยล่ะเนี่ยจะไปใส่ของเขา จะไปแตะ
อืม
จะมักใส่จะใส่อะไร ยังจับเพิ่งรู้สึกตัวอยู่เพิ่น
ปู ปลาขี้เหลือ สด
เพิ่นมาสุดอีกตอนเพิ่นล่มนี่บ่
ฮะ
มันเพิ่นมาสุดอีกตอนเพิ่นล่มนี่บ่ ล่มไปยังผู้เฒ่าคือมักล่มนี่ของนะ
เพิ่น
มันมัน
มันแบบว่าเพิ่นกินเขาเลยลูกพี่มันวิ่นแหม
อืม เราเข้าห้องติดเข้าห้องน้ำเรา
แม่นมัน
ไม่หนาวหนาวมือ
ยาคือเข้าไปยามันไล่ไหมยามันขับออกไหม ขับทางเหี่ยวทางอัน อันนั้นไหม
ตายายเฮา สามเที่ยบ่ตะล่มในห้องน้ำยายจ้อย
คือ
สามเทียขึ้นบ่นะ
ไปก่อน อืม
ขาวหน่อย
อันนี้ที่สามอันที่สองเว้ย
คือ
สามเทื่อ
แซ่บเนาะ
สามเทื่อยายล้มในห้องน้ำ
อ่างั้น
ไปเข้ายามาแล้วอืม
เขาพยายามออกแบบ
ขาอ่อนแขนอ่อน
เอายามาแล้วก็เฮาข้าวลุกขึ้นกันวิ่น
ว่าบ่ให้มันมือมัน มันก็บ่มือแต่ผู้เฒ่าก็ล้มคือเอา
เออ
วิ่นรวด
บ่
อันที่ลุกต้องเอื้อนหา
แต่ว่า แต่ว่า